ตัวข่าวตัวนี้เป็นข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ infoquest.com นะครับนักลงทุนครับเดี๋ยวเราพาทุกท่านไปดูการเคลื่อนไหวของดัชนีในตลาดหุ้นสหรัฐกันก่อนเลยในคืนที่ผ่านมาดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นั้นปรับตัวปิดบวก 0.15% S&P 500 ปิดบวก 0.25% แล้วก็ NASDAQ ปิดบวก 0.03% ครับโดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันอังคารหลังจากสหรัฐเปิดเผยยอดค้าปลีกที่ต่ำกว่าคาดและก็เป็นปัจจัยหนุนการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐนั้นจะเริ่มพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ยขณะที่ดัชนี S&P 500 และก็ NASDAQ ปิดทำนิวไฮอย่างต่อเนื่องโดยได้รับแรงหนุนจากการพุ่งขึ้นของหุ้น Nvidia ซึ่งเป็นผู้ผลิตชิปปัญญาประดิษฐ์รายใหญ่ของสหรัฐครับทุกท่าน กระทรวงพาณิชย์สหรัฐนะครับมีการเปิดเผยว่ายอดค้าปลีกประจำเดือนพฤษภาคมปรับตัวขึ้นเพียงแค่ 0.1% เมื่อเทียบแบบรายเดือนต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 0.3% โดยหลังจากสหรัฐเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวเครื่องมือ Fed Watch 2 นะครับของทาง LSEG ก็ได้บ่งชี้ว่านักลงทุนนั้นคาดการณ์ว่าเฟดนั้นจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย 2 ครั้งในปีนี้แม้ว่าเฟดจะส่งสัญญาณในการประชุมครั้งล่าสุดว่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพียงแค่ 1 ครั้งในปีนี้ก็ตามครับ นอกจากนี้ยอดค้าปลีกที่ต่ำกว่าคาดยังส่งผลให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีนั้นปรับตัวลงสู่ระดับ 4.217% และก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ช่วยหนุนนำตลาดรวมไปถึงราคาทองคำของเราครับทุกท่าน คือพูดก็พูดเลยตอนนี้ก็คือว่าตลาดเนี่ยดูเหมือนว่าจะเริ่มไม่ค่อยเชื่อ สิ่งที่คณะกรรมการเฟดได้พูดมาแล้วนะครับนักจุดครับเพราะว่าคณะกรรมการเฟดบอกปีนี้ลดนะคุณแต่ว่าลดแค่ครั้งเดียวนั่นแหละแต่ตอนนี้ตลาดไม่เชื่อครับทุกท่านครับก็เลยทำให้ราคาทองคำรวมถึงดัชนีในตลาดหุ้นนั้นกลับเข้าสู่แดนบวกอีกครั้งหนึ่งนะครับต่อมามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันครับนักทุนครับนี่ราคาน้ำมันดิบของเรายังคงปิดบวกอย่างสดใสแม้ว่าในความเป็นจริงแล้วผมจะไม่ค่อยอยากให้เขาบวกเท่าไหร่ก็ตามแต่เพราะว่าอะไรครับ เฮ้ยราคาน้ำมันบ้านเรานี่มันก็ขึ้นเหมือนกันนะเนี่ยมาดูข่าวนี้กันแล้วเดี๋ยวคำถามของพี่แคทนะฮะที่ถามว่าอิสราเอลจะส่งผลนะครับอะไรกับทองไหมบอกได้เลยว่ามีเดี๋ยวมีผลแน่นอนเดี๋ยวผมอ่านรายละเอียดให้ฟังนะครับ สัญญาน้ำมันดิบ West Texas WTI ตลาดนิวยอร์กปิดตัวเข้าสู่แดนบวกเช่นเคยนะครับในวันอังคารที่ผ่านมาโดยได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ในยุโรปและก็ตะวันออกกลางนั้นอาจจะส่งผลกระทบต่ออุปทานน้ำมันในตลาดโลกครับ นักลงทุนก็คาดการณ์นะครับว่าสถานการณ์ตึงเครียดในด้านภูมิรัฐศาสตร์จะส่งผลกระทบต่ออุปทานน้ำมันโดยล่าสุดแล้วยูเครนนะครับได้ส่งโดรนไปโจมตีคลังน้ำมันของรัสเซียที่ท่าเรืออาซอฟซึ่งส่งผลให้เกิดเพลิงไหม้เป็นวงกว้างที่คลังน้ำมันดังกล่าวโดยท่าเรืออาซอฟนะครับมีคลังน้ำมัน2แห่งและก็มีการส่งออกน้ำมันในปริมาณ 220,000 ตันในช่วงเดือนมกราคมถึงพฤษภาคมเลยทีเดียวครับ ส่วนสถานการณ์ในตะวันออกกลางนั้นนี่ครับข่าวนี้เป็นคนที่มีเขาเรียกว่า เป็นข่าวที่มีคนถามผมเข้ามาเยอะมากเลยนะครับเป็นข่าวที่ว่านายอิสราเอลแคทรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของอิสราเอลเตือนว่าอิสราเอลนั้นจะตัดสินใจเปิดฉากทำสงครามกับกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ในเลบานอนอย่างเต็มรูปแบบในไม่ช้านี้แม้ว่าสหรัฐจะพยายามสกัดกั้นไม่ให้สงครามระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮิสบอลเลาะห์บานปลายก็ตาม รายงานล่าสุดมีการระบุนะครับว่าประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐนั้นได้ส่งนายเอมอส โฮสเตนทูตพิเศษของสหรัฐเดินทางไปยังเลบานอนเป็นการเร่งด่วนเลยเนื่องจากสถานการณ์ในขณะนี้ตึงเครียดมากเลยครับทุกท่านครับ และอย่าลืมนะครับว่าวันนี้ตลาดหุ้นสหรัฐ 2 ทุ่มครึ่งปิดทำการนะครับไม่ได้เปิดนะ และก็ตลาดทองคำรวมไปถึงตลาดน้ำมันเนี่ยก็จะปิดทำการไวขึ้นด้วย หลังจากนั้นในช่วงเช้าของวันถัดไปก็ค่อยกลับมาเปิดทำการอีกครั้งหนึ่งนะครับนักลงทุนครับ ทีนี้ ถ้าเราพูดถึงประเด็นเรื่องของสงครามไปแล้วเรามาคุยกันที่ราคาทองคำครับว่า ราคาทองคำที่ดีดตัวจาก 2,306 ขึ้นมาทำไฮที่ 2,333 ในช่วงของคืนที่ผ่านมานั้นมันขานรับกับข่าวที่ว่าอิสราเอลนั้นจะเปิดฉากทำสงครามกับกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ในเลบานอนจริงหรือไม่คำตอบก็คือว่ามีความเป็นไปได้แล้วนะครับนักลงทุนครับ เพราะอะไรครับทุกท่าน ข่าวตัวนี้จะเป็นการเปิดสมรภูมิใหม่อย่างเต็มรูปแบบเลยครับ บางท่านถามว่าเอ๊ะคุณแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยฮิสบอลเลาะห์ทางฝั่งของเลบานอนเนี่ยกับทางฝั่งของอิสราเอลเขาก็โจมตีกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับก็แถวๆบริเวณเขตชายแดนครับแต่ว่าข่าวล่าสุดแล้วนะครับในจุดครับที่มีการแจ้งเข้ามาโดยทาง Twitter นะฮะ เขาบอกว่าทางฝั่งของ อิสราเอลเนี่ยได้มีการนะครับเปิดแล้วนะครับอนุมัติปฏิบัติการเขาเรียกว่านี่ตรงนี้เลยเนี่ยผมทำการรีทวิตเอาไว้นะครับเป็นผู้บัญชาการทางด้านทหารครับทุกท่านครับเขาบอกว่า the commander of the Northern Command approved นะครับ operative plans for an attack in Lebanon ก็คืออนุญาตแล้วอนุมัติแล้วนะครับให้มีการนะครับทุกท่านทำแผน โจมตีทางการทหารกับทางฝั่งของเลบานอนเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อครับถ้ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่จริงเนี่ยทางฝั่งของอเมริกาจะไม่มีการส่งนะฮะในส่วนของเจ้าหน้าที่ ไปที่เลบานอนครับหลายๆท่านถามว่าแล้วในอนาคตข่าวนี้มันจะมาหนุนทองหรือคุณครับถ้ามันเป็นข่าวใหม่และมีแนวโน้มบานปลายรุนแรงจริงๆผมมองว่ามันสามารถหนุนทองคำได้นะครับในระยะสั้นๆคำว่าระยะสั้นๆนี้ยังประเมินไม่ได้ว่าจะเป็นรายชั่วโมงหรือว่าจะเป็นรายวันเนื่องจากว่าตรงนี้จะเป็นสมรภูมิใหม่ที่ยกระดับขึ้นมาอีกชุดหนึ่งครับถามว่าทำไมอเมริกาถึงจะต้องกังวลใจขนาดนั้น ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการโจมตีกันนะครับทำสงครามกับทางฝั่งของฮามาสที่ครองพื้นที่อยู่ในฉนวนกาซาแต่ตอนนี้เป็นทางฝั่งของฮิสบอลเลาะห์ประเทศเลบานอนซึ่งมีผู้หนุนหลังอย่างเต็มตัวเลยก็คืออิหร่านอเมริกาก็เลยกังวลใจนะครับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการนะครับดึงอิหร่านเข้ามาสู่สงครามอย่างเต็มรูปแบบหรือเปล่าเพราะถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยเปรียบเสมือนกับโอ้โหลูกพี่ลูกน้องกันเลยนะระหว่างทางฝั่งของ กลุ่มฮิสบอลเลาะห์ในเลบานอนกับทางฝั่งของอิหร่านครับทุกท่านดังนั้นประเด็นตรงนี้ขอให้เราจับตาดูกันเอาไว้นะครับอ้าวแล้วแบบนี้เนี่ยผมควรจะทำยังไงกับทองดีล่ะคุณครับทองคำ ต้องแจ้งแบบนี้ ข่าวเนี่ยเวลามีรายงานเข้ามานะครับทุกท่านมันจะเป็นข่าวที่ทำให้เราเนี่ยโอเครู้แล้วนะว่ามันกำลังจะมีข่าวสงครามดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำโดยเฉพาะพี่ๆฝั่งขา sell ก็คือต้องเฝ้าระวังกันเอาไว้ถ้าเราจะเทรดหน้า sell ขอให้เรามีเวลาหน่อยนะครับแล้วก็เฝ้าหน้ากราฟเอาไว้คอยกดเข้ากดออกตอนที่เราอยู่หน้ากราฟหรือถ้าบางคนมี TPSL ก็จะไม่ค่อยกังวลใจแต่ถ้าเป็นไปได้แล้วนะครับเวลาที่มันจะมีประเด็นเรื่องราวของสงครามเข้ามาเนี่ยส่วนตัวผมเองเลยนะนั่นทุนนะผมจะไม่ค่อยตั้ง pending order หน้า sell ครับแม้ว่าอาจจะมีบางจังหวะได้เทรดหน้า sell ก็ตามแต่จะเทรดหน้า sell ในช่วงที่ผมมีเวลาในการเทรดเท่านั้นทุกท่านตามทันนะสรุปแล้วข่าวนี้มันมีโอกาสที่มันจะแรงใช่ไหมคุณใช่ครับถ้าไม่อย่างนั้นคือผมจะไม่ทำการรีทวีตนะฮะข่าวสำคัญเอาไว้และที่บอกว่ามันมีโอกาสจะแรงเนี่ยก็เป็นเพราะว่าการเขาเรียกว่าขยับขยายของทางฝั่งอเมริกานั่นแหละครับที่มีการส่งนะครับเจ้าหน้าที่ไปที่เลบานอนเลยถ้าอเมริกามองแล้วไม่ได้มีอะไรก็คงไม่ได้มีการขยับขยายอะไรมากมายครับทุกท่านนี่คือสิ่งที่ เราได้นำมารายงานและนำมาแจ้งเตือนให้กับคุณผู้ชมในช่วงเช้าวันนี้นะครับขอบคุณครับผม
สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ Swap ฟรีค่า spread ถูกนะครับนักทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ Ultra Low และที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง 1,500 US ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วย ซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับ รายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกัน ยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะ ใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่ เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ